ก็สวัสดีครับมันก็มาพบกับผม Common Baby C H อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire ครับผมอ่าในวันนี้ครับผมอ่าเราก็จะมารีวิวครับผมเฮ้ยล่อเรื่องคือหันยาวแต่ว่าเออมาวันนี้จะมารีวิวอ่า เอ เค เนี่ยผมอ่าเป็น เอ เค ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาครับผมอ่าก็ความสามารถก็อ่าเพิ่ม อ่าอย่างก็ว่าลืมแล้วห้าขว <laughs> ก็เพิ่ม damage มาสองขีดนะครับผมอ่ะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำมาหนึ่งขีดนะครับผมอ่ะก็ความแรงก็เทียบเท่ากับ เอ เค Dragon เลยนะผมอ่าเพียงแค่สลับกันเนาะอืมระหว่างไออะไรนะ ความแม่นยำกับอ่าอัตราการยิงนะครับผมอ่าก็สลับกันเฉยๆเนาะแล้วก็เปลี่ยนลายเนาะเออแต่ว่า damage ก็เท่าเดิมครับผมอ่ะมาวันนี้เราก็มากับ เอ เอช แอล ชลาวแล้วก็เอสไซน้อยแล้วก็เอสแสนดีครับผมอ่าบางคนก็ถามหาว่ามาแบบพี่ทรายน้อยหน่อยพะนะเออจัดไปครับผมแต่ไม่รู้ว่าพี่ทรายน้อยของเราจะตายหรือเปล่านะครับผมอ่าก็ต้องติดตามรับชมกันนะครับผมอ่ามาจังหวะแรกเราก็ลงไปหาเก็บของกันก่อนนะจ๊ะดูเหมือนว่าจะไม่มีคนนะผมอ่าตอนแรกก็อาจจะไม่มีประเด็นเนาะเพราะว่ามันหาคนพอเนาะเออตอนนี้ไม่นัวเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมอืม บนว่าถ้าได้เฮาก็เก็บของกันกรอนครับผมอ่าเราก็ได้ปืนรุดมาหนึ่งกระบอกแล้วก็มีลูกซองลูกซองเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเก็บกระสุนลูกซองนั่นละสวยพี่สวยแล้วมีอะไรหมวกหนึ่งเอาสวยพี่สวยตรงนี้มีอะไร เอ็ก เอ็ม แปด เอาสวยมา เอ็ก เอ็ม แปด ด้วยเอาลูกซองนี้เอามาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยฟาร์มาร์ทป่ะมีที่จับไหมเนี่ยโอ้มีอยู่มีอยู่ใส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 ่เอาอะไรไม่ทิ้งทุยอะไรไม่ใช้ก็เอาทิ้งไปกระสุนลูกซองเนี่ยเอาทิ้งใช่ไหมเออนั่นละสวยพี่สวยครับผมแล้วตรงนี้มีระเบิดหนึ่งลูกแล้วก็มีกระอุ้ยลูกซองว่ะเฮ้ยขอเล่นลูกซองดีกว่าครับผมมาได้ลูกซองเก่าแล้วเนาะอืมถ้าเป็นสเปซบ่เล่นเนาะเพราะว่ามันกระตุกแล้วมันเล่นยากนะพี่น้องเอ้ยมาเราก็จะเอ้ย เอ เค ว่ะเฮ้ยผู้ใดมาถิ่มไว้เนาะเมื่อกี้เห็นเป็นสกาผมมาเราก็ได้ เอ เค มาแล้วบานทีนี้เดี๋ยวเจอนี่ไงขาตั้งครับผมโอ้ยบอกเลยว่าประเทศไทยไผก็ได้ครับผมอ่าไปเก็บของก่อนอืมมาหลังจากเก็บคงเก็บของแล้วเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างว่าเสียงอย่างว่าโอ้ยร้อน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 ห้าขว เออเก็บของเราเราก็ไปกันต่อผมอ่าข้างล่างก็อยู่ข้างล่างนู้นไปหาแสนดงแสนดีผมเออมีอะไรให้เก็บเนี่ยโอ้ยมันช่างเงียบซะเหลือเกินเอ้ยเนาะมาเราก็ลงมาข้างล่างแล้วอืมตอนล่างของบราซิเลียผมโอ้โหมีการยิงกันอย่างต่อเนื่องครับผมเอาเรื่องครับผมแต่ปกติมันจะซ่ากันอยู่นี่ครับพี่น้องแต่ว่าเกมนี้มันไม่ซ่ากันครับผมสงสัยว่าด้วย damage อานุภาพแสงยานุภาพของทรายน้อยผมที่ได้ขึ้นไปที่หนึ่งของ scoreboard ครับผม <laughs> เลยบ่มีผู้ใดลงจ่อยห้าขัวเออก็ไม่เป็นไรผมเราก็จะเก็บของฟูๆแล้วค่อยไปบวกกันนะจ๊ะเออแล้วตรงนี้มีอะไรเนี่ยโอ้โหฟาร์มงฟาร์มาร์ทว่ะเฮ้ยผมไม่เล่นหรอกอืมเพราะว่าผมกระตุก อาขวบไงสับสมะทุยสับฟาร์มาสมันยิงไม่ค่อยโดนเนาะเออก็เลยไม่อยากเล่นเท่าไหร่ครับผมอืม คนมีไหมเนี่ย โอ้ยจะไปไหนดีวะเนี่ยเอาเกาะเป็นเกาะสี่แล้วนะเออมาเราก็จะไปตรงนี้ดีกว่าไอ้ตรงบ้านเขียวๆนี่เผื่อจะมีแบบว่าไอ้วงไอ้วงให้เราเก็บโอ้เจอเกือบต่ำโอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นจอดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหันหัวหันหัวพร้อมให้มันพร้อมรบให้มันพร้อมรบนั่นละสวยครับผมอ่ะเข้าไปฟาร์มก่อนเนาะอืมมาเราก็ได้ยามาสองอันหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วเราก็ไปกันต่อผมเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนมาเฮ้ยยังไงจังหวะนี้มีการสับสะโคบเกิดขึ้นเอายืนเฮ็ดอย่างแล้วครับยืนเฮ็ดอย่างแล้วจะได้เรียบร้อยแตกแตกสองเอายังไงจังหวะนี้โอ้โหมันลงมาเฮ้ยมันยิงมาก็มาดิครับมาดิครับโอ้ยหมวกแตกเอาชิบหายแล้วล้มจังหวะนี้แล้วยังไงโอ้โหมันอยู่พูดมันอยู่พูดโอ้ต้นบักพร้าวต้นบักพร้าวโอ้ยลิงปีนบักพร้าวมันลิงปีนบักพร้าวบ่โอ้ยหมีหมีมาช่วยด้วยหมีหมีลาวหมีลาวหมีชะลาวโอ้โหมาแล้วจังหวะนี้ครับผมเอายังไงโอ้โหแสนดีอยู่คนละที่ผมแต่ว่าฆ่าไปหนึ่งแล้วจังหวะนี้ยังไงมีเพื่อนมาชุบได้หัวผมแตกเอาแตกไปหนึ่งครับผมโดนซ้ำตายไปแล้วยังไงจังหวะนี้มันอยู่หลังหลังต้นไม้หลังต้นไม้ก็มามาดิครับมาดิครับเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองแตกสามเบิร์ดตีเลยทีเดียวครับผมอืมเวลาก่อนผมโอ้ยซ้ายหน่อยกูกัน <laughs> ล่มครับผม ไปไปไปเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนไปชุบไปชุบมาเราเราก็เก็บของกันก่อนจ้าเก็บเก็บเก็บอืมสวยสวยสวย นั่นละหลังจากเก็บของแล้วเราก็มาดูตรงศพนี้ที่เราตำมันมาเนาะมันตีก็โอ้ไอ้บอสวยพี่สวยผมอ่ะตีลังกาหาตลบอืมหาตลบกันเลยทีเดียวครับผมโอ้ยเนาะเฮ้ยเอาแตกไปหนึ่งครับผมโอ้อยู่ทางผลตัวนั้นเออมาเราก็มีรถคันใหม่แล้วรถคันเมื่อกี้เราก็ระเบิดไปแล้วโดนยิงระเบิดครับผมเออเฮ้ยเห็ดว่ะท่านผู้ชมขอเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะนี่แหละสวยสวยพี่สวยนั่นละเออวันนี้เอ้ยมีคนมาป่ะยังไงออกมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับยังไงต้องวิ่งโอ้โหสายน้อยเกือบโดนชนมาเฮ้ยจังหวะนี้แล้วยังไงโอ้ยโอ้ยเออเออเออโอ้ยกดยิงบอลตื่นกากว่ามึงเอ้ยเอาไปพุ่นแล้วโอ้รถระเบิดยังไงจังหวะนี้รถระเบิดเอ้ายิงไปดิยิงไงไง เอ เค ใหม่ เอ เค ใหม่ยิงเข้าไปโอ้โหสามสี่สามห้าสามโอ้โหเรียบร้อยผมสามห้าสามห้าเรียบร้อยตายไปผม เอ็ม ซี เค โอ้โหมันแข็งโพดก็อะไรมาเนี่ยโอ้โหยิงเข้าเดือนละสามสิบห้ากันเลยทีเดียวผมโดนไปไม่กี่เม็ดก็ดาวผมจังหวะนี้อยู่เหมือนว่ามันจะมีการยิงกันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันคนละตีเดี๋ยวต้องไปหันหัวไปช่วยสายน้อยก่อนจังหวะนี้ก็มาดิครับโอ้โหหลอดทองสิงคโปร์ห้าขวบยิงยิงต่ำมาถึงก็มาดิครับเดี๋ยวลูกทองลูกทองนี้มันมาเถอะแม่มาเถอะแม่โอ้ไม่โดนก็มาดิครับเรียบร้อยลมหนึ่งจังหวะนี้แล้วมันอยู่ใส่แล้วมันเดียวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันปั๊มขอปั๊มยาก่อนมันมาอีกแล้วมันขี่รถมาเอ้ยมันจอดมันจอดเอาสายน้อยโดนยิงสายน้อยโดนเหยียบจังหวะนี้เดี๋ยวขอตั้งไอ้บอลปับใจเย็นๆเพื่อนแล้วยังไงผมโอ้ยแล้วยังไงเฮ้ยโอ้มันซ้ำไอ้โอ้มันซ้ำสายน้อยสายน้อยจ้ะก็มาดิครับยังไงสิเอาบอลหือเดี๋ยวขอยัดลูกแล้วจังหวะนี้ยังไงอยู่ใส่ละครับซิแลนด์นี่เอามันอยู่บ่บ่ไปบ่ไปบ่เรียบร้อยผมโอ้โห แตกหนึ่งแตกสองแตกสามบรตีกันเลยทีเดียวผมโอ้โหไอ้บอลขึ้นหลายเที่ยวว่าอืมเก็บของเก็บ เก็บก่อนเก็บก่อนอ่าเราก็เอาตัวหมอกนะอืมเราก็ไม่กลัวหรอกแค่นี้ภาษาครับผมเออภาษาบ่คือป่าหน้าหรอกพี่น้องนี่เพราะว่าภาษานี่มันอยู่ในสาเราปานามันอยู่ในนาเออเกี่ยวยังกันมาห้าขวบ <laughs> โอ้ยเนาะเราก็ไปเก็บของกันก่อนผมอ่า มีอะไรให้เก็บอีกไหมเนี่ย ไอวอลนี่ต้องเก็บไปเยอะๆเผื่อได้ชุบเพื่อนนะครับผมอ่านี่ไงถ้าถ้าชุบไม่ทันก็จะตายเหมือนทรายน้อยครับผมโอ้โหทรายน้อยของเราสงสัย <laughs> สงสัยจะได้แบกว่ะท่านผู้ชมเออสงสัยจะได้แบกว่าเกมนี้โอ้ยทรายน้อยบอกว่าง่วงครับผมก็เลยเอ่อไปพักเนาะเออตาย <laughs> เอาง่ายๆก็ตายนะละ <laughs> พี่น้องอืมมาจังหวะนี้เราก็จะขี่รถมาตามเนินเขาครับผมเพื่อไปรับเอชชาว อืมมาไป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 ขี่ไปเฮ้า แล้วยังไงมีคนบ่นี่แถวนี้อืมมีคนเห็นยิ่งเล่นบ่นี่โอ้ดูเหมือนว่าจะมีเอฟเฟกต์แบบว่าไออันนี้กระจายออกมานะผมมาเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรหิมะเออบ้านบ่มีหิมะก็เลยเอิ้นบ่ซื้อบ่ถือค่าขัว <laughs> มาเราก็จะไปกันต่อครับผมไปตรงข้างหน้านี่แหละอืมไปเพื่อมีการเรียก airdrop ท่านผู้ชมมันเอิ้น airdrop อุ้ยตรงนี้มีอัพกรออัพกรอเดี๋ยวเราขอจอดอัพกรอแป๊บนึงชลาวไปดูไปดูเดี๋ยวขออัพกรอก่อนเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปครับพี่เดี๋ยวผมตามไปมาจังหวะนี้เราอัพก็มาเป็นเกราะสี่แข็งครับผมจังหวะนี้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขอ scope ไปไปอยู่ไหนโอ้ย airdrop airdrop ไปไปยืนยืนอย่างยืนอย่างยืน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 เฮ็ดอย่างแล้วครับเรียบร้อยยังไงยังไงโอ้ยสับ scope ไปยิง เจ็บอยู่แน่นั่นเจ็บอยู่แน่นั่นเจ็บคักอยู่แต่เขาบ่ฮู้ว่าสิลบไปมองใดครับผมแล้วยังไงเอามีการวิ่งเอามันสิแล่นออกไปยังแล่นโอ้ยโดนไปยี่สิบหกยังไงจังหวะนี้ จะออกมาอีกบ่มันเจ็บเด้มันเจ็บเด้ เอ เค มาได้นี่ เอ เค มันโอ้โหมันตั้ง ice wall มันเล่นไปเฮ้ยตัวนี้เอาเรียบร้อยผมล้มไปจังหวะนี้ขอซ้ำได้ไหมซ้ำได้บ่ซ้ำได้บ่เรียบร้อยแตกหนึ่งแล้วยังไงครับผมอือโอ้โหข้างบนเขาก็มีว่ะท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วมันต้องชาร์จแล้วจังหวะนี้ผมต้องขี่รถไปชาร์จแล้วขอมามากับรถคู่ใจคันสีดำรถสปอร์ตใหม่คันนี้ก็มามากระดูแล้วมันอยู่ใส่แล้วบัดที่นี่เฮ้ยยังไงชลาว cover ให้ผมที cover วงนอกให้ด้วยจังหวะที่ขี่เข้ามาดูเหมือนว่ามันจะล้มหลัง airdrop เรียบร้อยล้มไปหนึ่งจังหวะนี้แล้วยังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยขึ้นรถเห็นยังว่าที่ชาร์จมันหาขวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านชมโชยใจเย็นเพื่อนก็มามาดิครับแล้วยังไงแก้วยังไงแล่นเข้าบ้านตีเรียบร้อยผมแล้วยังไงเฮ้ยดูเหมือนมันจะมีก็มามาดิครับเรียบร้อยล่ากอนกันเลยทีเดียวจ้าเบิร์ดตีเบิร์ดตีเฮ้ยแต่ว่ามันมีคนอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บปืนก่อนเก็บปืนโอ้โหมีกอซ่ามีกอซ่าเพื่อนอืมกอซ่าอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บขอเก็บก่อน ขอเก็บขอเก็บอืมเราจะเล่น เอ เค นะผมเราจะไม่เล่นกอซ่าเนาะเก็บลูกซองก่อนนั่นละสวยพี่สวยผมเมื่อกี้ลูกซองมันมีน้อยเนาะก็เลยต้องเปลี่ยนครับผมอ่ะเบิดไปบ้านแล้วเก็บเออเบิดแล้วครับผมเออแล้วตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับผมเดี๋ยวขอขึ้นบ้านก่อนขอขึ้นบ้านก่อน มันมีบนเขานะเออเทืองเขามันอาจจะลงมาเดี๋ยวมีคนอยู่เทืองหนีปะนี่เออต้องรอบคอบนิดนึงครับผมเดี๋ยวตายเฮ้ยรถมาเอายังไงจังวันนี้รถรถรถไปใส่ครับแลนเอาเอาเอาเอเอเอขี่รถเอขี่รถเอขี่รถเอเอเอาเรียบร้อยรถระเบิดจังไงจังวันนี้แลนลงแลนลงอย่างแลนลงอย่างโอ้โหรถลังรถจ่อยห้าขวบมึงเอาซ้ายมายังไงแสนดีอูบวกกันอยู่ตรงนั้นเอาเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองเบิร์ดตีครับผมโอ้โห เบิร์ดไปอีกหนึ่งตีผมแล้วมันอยู่ไหนล่ะครับโอ้โห มันอยู่ข้างบนว่ะเฮ้ยมันอยู่เทิงพูนาโอ้ยเดี๋ยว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 ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเราต้องเอารถไปครับผมนะ ขี่รถก่อนขี่รถก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมีอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บกระสุนไปนำมันจังพร้อมปะนะ <laughs> มาดูมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยบักได้ยิงรถกว่าเฮ้ยอยู่ใส่ปะอยู่ใส่โอ้นั่นเดี๋ยวมันไปอยู่หันเนี่ยอยู่ให้อย่างโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงเรียบร้อยผมโดนเม็ดละยี่สิบห้าเปิดโถมันกะจีแห้งโพดแห้งโพดเด้อนั่นละยี่ห้าพุ่นแม่ปะโถโอ้ยแม่นยำมากๆเลยผมแบบยิงเขาโอ้โหแสนดีล้มป่ะกำลังจะพากเลยฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะซ้ำมันจะซ้ำเดี๋ยวตั้งไอ้ว่าโอ้กดไอ้ว่าปฏินาขวดโดยเกือบไม่ทันนะผมจังหวะนี้ยังไงแสนดีเกือบซ้ำตายเกือบโดนซ้ำตายผมดีนะมาทันผมแล้วยังไงจังหวะนี้มันอยู่ข้างเทิงเหรอบ้าแล้วยังไงสิเอาบัตโตโอ้ยิงเข้าเท่าไหร่โอ้มันยิงเข้าสี่ว่ะเฮ้ยมันก็มาดิครับยังไงอุจักเกาะขาวบะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไม่ดีแน่ผมเพราะว่ามันจะเจาะไอ้บอลเดี๋ยวขอหลบตั้งตัวมาโอ้ยมึงจะเอายังไงเพื่อนมาดูมาดูอยู่ใส่อยู่ใส่นะครับอยู่ข้างบนนั่นแหละจะหายังไม่เจออยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคนแดงนะเป้าแดงเอาเรียบร้อยผมหัวแตกหัวแตกแล้วจังหวะนี้แล้วยังไงเฮ้ยแตกสองว่ะแตกสองแล้วจังหวะนี้ต้องไปแล้วอย่าให้มันรอดแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงยังไงเอาแตกหนึ่งเรียบร้อยผมแสนดีก็เอาไปอีกหนึ่งคิวผมจังหวะนี้แล้วยังไงมันสะกันอยู่ข้างบนผมดูเหมือนว่ามันจะโดนลอยเนาะเออเราก็จะฟ้าวแล่นขึ้นไปครับผมอืมนี่แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหัวทิพย์บอกว่ามันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวแล้วเร็วเลยมันอยู่ใส่อะไรบัดทีนี้เอายังไงแสนดีวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปโดยไม่คิดชีวิตเจอหรือยังเจอหรือยังเจออยู่ตรงนั้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือเปล่าว่าเสียงมันคุ้นๆครับมาครับมาครับยังไงก็ยืนยืนเท่บอเรียบร้อยแตกเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวผมสองตัวเนาะอุ้ยลากวนกันเลยทีเดียวจ้าแล้วมันอยู่ใส่บัดทีนี้เบิร์ดไปเบิร์ดไปหืม อืมน่าจะบดแล้วนะครับเบิดแล้วเหลือตัวเดียวแล้วจังหวะนี้ครับผมอืม เราก็จะวิ่งหาเนาะโอ้ยมันเหลือตัวเดียวแล้วมันอยู่ใส่ระบัดทีเดียว ขอดูบนป้อมนี้มีหรือเปล่าจ๊ะเอ๊ะอืมบนป้อมก็ไม่มีว่ะเฮ้ยอยู่ตรงไหนออกมาเดี๋ยวนี้ต้นไม้นี่บ่เออต้นไม้นี่ก็บ่มีว่ะเฮ้ยมันไปอยู่ใส่ละบัดทีนี้อืมหาไม่เจอเลยเธอไม่มีเนาะโอ้ยหาบ่พอหรือมองบ่เห็น โอ้เราก็จะวิ่งลงไปข้างล่างนี้แหละครับอืมเผื่อจะเจอเนาะวงก็กำลังบีบมาแล้วเดี๋ยวก็เจอเองแหละผมอ่ะแลนลงไปเฮาแลนลงไป อยู่ตรงไหนวะอืมอยู่เขาเด้อโอ้เรียบร้อยเอชลาวได้ปิดฉากไปเพราะโอ้ยข่างอย่างวะเออมาจังหวะนี้ครับผมเราก็มาสรุปคิวกันครับผมว่าเราได้เท่าไหร่เนาะอ่ะมาผมก็ฆ่าไปสิบสองเนาะเออไซน้อยฆ่าไปศูนย์เนื่องจากเดสมอลเล่ก่อนผมอ่ะเอชลาวเข้าไปหกผมอ่ะเอสแสนดีเข้าไปแปดปาดโถ โอ้คิวรวมก็ยี่สิบหกคิววะสั้นโอ้ยก็ได้อยู่เด้อเกินเครื่องแมปไปตั้งโตหนึ่งโอ้ยหาขวอืมก็เป็นยังไงบ้างครับผมอ่าสำหรับ เอ เค ใหม่น้องก็บอกว่าว่าโกงจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังขี่รถกลับมาบอกว่าโกงจัดเออห้าขวไม่คือเราแห้งแต่ละห้าขว <laughs> เออก็นี่ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงสนุกไม่มากก็น้อยผมอ่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะผมอ่าขอสักหนึ่งไพรก็พออืมไม่ขอเยอะแหละหรือเยอะกว่านั้นก็ได้นะผมอ่าก็ช่วยๆกันหน่อยเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนั่นแหละอ่า และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยจ้าอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายว้าวว้าว คิดถึงทุกคนเด้อ
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.